สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้า พี่น้องจ๋ายายนิวสิมาเว้ามีข่าวมาอัปเดตเรื่องน้องคอปเตอร์พี่น้องมารับเชิญอันแม่แพ้วเนาะพี่น้องจ๋าน้องคอปเตอร์กับโพสต์แบบนี้เด้อพี่น้อง อันน้องคอปเตอร์ตื่นเต้นมากได้มาเจอแม่แพรวและพี่ๆสันว่าดีใจมากเลยครับที่ได้มาพบกับแม่แพรวบุคคลที่มีบุญคุณต่อผม ก่อนที่ผมจะได้ความรักความเมตตาจาก เอฟ ซี นี่คือผู้หญิงที่มอบความรักความเมตตาให้กับผมสันน้องคอปเตอร์ว่าเนาะพี่น้องทำให้ผมได้เจอกับปู่วีทำให้ผมได้จับไมค์ทำให้ผมได้ขึ้นเวทีแบบเต็มตัวทำให้ทุกคนได้รู้จักผมในนามหมอลำขอข้าวน้องคอปเตอร์สันน้องน้องคอปเตอร์โพสต์นะพี่น้องจ๋าโตเกียวมิวสิกและจนถึงปัจจุบันน้องคอปเตอร์วงศิลป์ศิลปินภูไทย ขอบคุณความรักจากแม่แพรวมากเลยนะครับ รักแม่แล้วก็แฮชแท็กรักแม่แพรวแฮชแท็กพ่อวีพ่อวีรพงษ์วงศิลป์พี่น้องปูวีรพงษ์บักปูวีของบักหลาแม่แพรวพราวแสงทอง น้องคอปเตอร์วงศิลป์ศิลปินภูไทย แม่แพรวมอบชีวิตใหม่ให้คอปเตอร์ รักแม่แพรวมากๆนะครับ แม่แพรวแล้วก็แชร์โพสต์ออกมาเนาะพี่น้องจ๋ารักนะลูกแล้วก็หัวใจสีแดงพี่น้องแม่นพี่น้องจ๋ายายนิวเขาไปเบิ่งกันปฐมนิเทศ อันเพิ่นไลฟ์สดกลุ่มปิดพี่น้องแต่ว่าเบิ่งบ่ทันได้จบดอกเดี๋ยวยายนิวสิกลับไปเบิ่งใหม่พี่น้องจ๋าม่วนม่วนมื้อเจ้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋าปฐมนิเทศทีมงานแพรวพราวแสงทองสนุกสนานมากๆค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็มาคอมเมนต์เนาะพี่น้องจ๋าข่อยบอกตรงๆข่อยหัวจนปวดท้องว่าซั่นม่วนหลายพี่น้องเพิ่นว่า มามาจ้าคลายเครียดกันค่ะพี่น้องไผบ่มารอบนี้คือพลาดครับ ผู้ใดบ่มารอบนี้คือพลาดบักคักว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องจ๋าตามมาดูลูกชายและให้กำลังใจแม่แพรวค่ะ รอในกลุ่มค่ะส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ปังๆค่ะคอปเตอร์พระเอกน้อยหล่อๆครับ บักหลาเป็นหนุ่มเลยเด้พี่น้องน้องคอปเตอร์ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นตาฮักตาหักรอพี่น้องจ๋าทำให้เต็มที่นะลูกแม่ๆจะคอยให้กำลังใจบักหลาเสมอนะคะเฮงๆปังๆเด้ออีหลาเอาใจช่วยยายชอบ แม่แพ้วเนาะพี่น้องจ้า เอฟ ซี ก็มาคอมเมนต์เอาใจช่วยแม่แพ้วเนาะพี่น้องคอปเตอร์ใส่ชุดสีแดงหล่อมากครับอ้ายเด่นชัยคู่ขวัญบอสข่อยบ่แก่เลยมื้อนี้จวดมากแม่นอ้ายเด่นชัยแล้วบ่แก่จากเทียดีพี่น้องยังดูหนุ่มตลอดเนาะคนเพิ่นหุ่นดีพี่น้องจ้าอบอุ่นดีใจแทนบักลาที่มีผู้ใหญ่รักเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำจูนแม่นพี่น้องจ้าดีใจนำน้องคอปเตอร์เด้อเฮงปังปังสุผู้สุคนเด้อปูวีไอเดนใช้แล้วกับหมอลำแพรวพราวแสงทองสุผู้สุคนเด้อพี่น้องไปทางใดก็ขอเฮงเฮงปังปังเดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อจ้าเด้อแค่นี้ละจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวกับสิมาอัปเดตบอกสู่ฟังคือเก่าละจ้าโอเคค่ะ thank you bye bye.